สวัสดีครับ ผมเนกิรกิจครับ
ค่ะและสุกัสแรกขวัญจิรกุลนะคะ
คุณผู้ชมครับร่างกายของคนเราเริ่มมีอาการเสื่อมถอยตามวัยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราหากปล่อยไว้มันก็อาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ และแน่นอนนะคะ อย่างที่พี่เนเน่ได้บอกไปว่าร่างกายเมื่อเสื่อมถอย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรคของบอกว่าการนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นโรคยอดฮิตเลยนะของคนที่อายุเยอะรวมถึงนะคะโรคเสื่อมต่างๆโรคไขข้อเรื่องข้อกระดูกนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
รวมถึงการอาการปวดเมื่อยเยอะแยะมากมายเลยพี่เนเน่
ครับ คืออย่างนี้ครับสุกัสร่างกายของเรามันจะเริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ถ้าเป็นน้อยๆ จะพบเลยครับว่าร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย
อืม
หลับแบบขณะทำงานบ้าง ตื่นเช้ามาเคยเป็นไหม
โอ้โห ยังไงคะ
ลืมตาไม่ขึ้น เหนื่อยง่ายผิดปกติ
โอ้ อันนี้เป็นประจำเลยอ่ะ
หัวใจเต้นเร็ว เหนื่อยง่ายคือขึ้นบันไดไม่กี่ก้าวเนี่ยก็รู้สึกเพลียแล้ว
อ๋อ
แขนขาอ่อนแรงทั้งๆที่ก็ไม่ได้ไปยกไปแบกอะไร
อุ๊ย อันนี้น่ากลัวนะพี่
อืม
ถ้าเกิดว่าเกิดอาการแขนขาอ่อนแรงเนี่ย
ครับ
อันตรายมากๆเลย
ถ้าปล่อยเอาไว้นานๆจะเกิดอะไรก็รู้ไหมฮะ
ค่ะ
โรคต่างๆมันก็เริ่มถามหามาเคาะประตูบ้านเลย และปัจจัยส่วนใหญ่ล้วนมาจากอะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
พฤติกรรมของเรานี่แหละ
โอ้โห
ในการละเลยแล้วก็ขาดการเอาใจใส่ดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ
ลองเช็คดูนะ โรคที่เมื่อกี้ที่พี่เนเน่พูดเป็นหรือเปล่าอย่างสุกัสเลยนอนไม่หลับ
ครับ อ่า
บางทีนะ ขนาดแบบอายุ
ครับ
สามสิบ กว่าๆเนี่ย คือยังเริ่มรู้สึกแบบแขนขาอ่อนแรงเลย
คือหลายคนเริ่มเป็นอาการแบบที่สุกัสบอกนี่แหละครับ
ใช่ นะคะ เมื่อคุณเป็นแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นนาน เพราะการที่เป็นนานๆเนี่ยมันอาจจะบอกว่าเกิดเป็นโรคภัยที่ร้ายแรงมากขึ้น
ครับ ครับผม
พอเป็นโรคภัยที่ร้ายแรงมากขึ้นนะคะ คุณเนี่ยอาจจะต้องไปหาคุณหมอ คุณอาจจะต้องรักษาโรคภัยต่างๆ มันอาจจะรุมเร้า ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นเนี่ยโรคต่างๆมันแทรกซ้อนมา
ครับผม
เนาะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมาเจอกับ EIGHT BALANCE นะคะที่เป็นสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนค่ะกว่า
อ่า
แปด ชนิด เรียกว่าเป็น แปด เซียนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันย้อนไปเมื่อก่อนในอดีตนะคะ มหาจักรพรรดิยังทานสมุนไพรที่เรียกว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรเพื่อเป็นการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมได้เลย
อ่า ครับ ครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะครับนี่คือ EIGHT BALANCE ผลิตภัณฑ์สมุนไพรองค์รวมขายดีมาอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนานและที่สำคัญครับมีการบอกต่อกันหลายๆท่านที่ติดตามรับชมไปแล้วแนะนำให้เพื่อนแนะนำให้คนในครอบครัวได้รับประทานกันด้วยส่วนจะมีความสำคัญอย่างไรนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านไปติดตามเคสต่างๆที่เราเอามาให้ชมครับ